หากคุณยังคิดถึงพ่อแม่ผู้ล่วงลับ และอยากส่งบุญที่ท่านได้รับเต็มๆ เรามีสามบุญใหญ่ที่น้อยคนจะรู้ว่าคือสิ่งที่ท่านต้องการที่สุด รับรองว่าอานิสงส์แรงกล้าส่งถึงท่านโดยตรงแน่นอนค่ะ คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าความรัก ความห่วงใย ความปรารถนาดีที่เรามีต่อคุณพ่อคุณแม่ หรือบุพการีผู้ล่วงลับไปแล้วนั้น มันจะเดินทางไปถึงท่านได้จริงหรือเปล่า ความรู้สึกคิดถึงที่อัดแน่นอยู่ในหัวใจ การกระทำต่างๆ ที่เราตั้งใจทำเพื่อท่าน มันจะกลายเป็นเพียงอากาศธาตุที่เลือนหายไป หรือมันสามารถแปรเปลี่ยนเป็นพลังงานบางอย่าง เป็นของขวัญที่ส่งตรงไปถึงมือของท่านได้จริงๆ คำถามนี้เป็นคำถามที่อยู่ในใจของลูกๆหลายคน เราทำบุญ เราใส่บาตร เราสวดมนต์ แต่ลึกๆแล้ว เราก็ยังอดสงสัยไม่ได้ว่า ท่านได้รับไหมนะ แล้วถ้าท่านได้รับ อะไรกันแน่ คือบุญที่ทรงพลังที่สุด บุญที่ท่านต้องการมากที่สุด และเป็นบุญที่สามารถทะลุทะลวงม่านหมอกระหว่างภพภูมิ ส่งไปถึงท่านได้โดยตรงจริงๆ วันนี้ธรรมะปัญญาจะไขความลับนี้ให้กระจ่างค่ะ เราจะมาพูดถึงสามบุญใหญ่ที่ได้รับการยืนยันแล้วว่ามีอานิสงส์แรงกล้า และเป็นสิ่งที่ดวงวิญญาณของพ่อแม่ผู้ล่วงลับ ปรารถนาจากเราผู้เป็นลูกหลานมากที่สุด เตรียมตัวเปิดใจรับฟังให้ดีนะคะ เพราะเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ อาจเปลี่ยนวิธีคิดในการทำบุญอุทิศส่วนกุศลของคุณไปตลอดกาลเลยค่ะ บุญประการแรกคือบุญที่ยิ่งใหญ่ และเป็นรากฐานสำคัญที่สุดประการหนึ่งเลยก็ว่าได้ นั่นคือบุญแห่งการอุทิศผ่านพระสงฆ์ค่ะ หลายท่านอาจจะบอกว่า อ๋อ ก็คือการถวายสังฆทานนั่นเอง ใช่ค่ะ แต่เบื้องหลังคำว่าสังฆทานนั้น มีความลึกซึ้งและพลังที่มหาศาลซ่อนอยู่มากกว่าที่เราเคยเข้าใจ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนที่สุด เราขออนุญาตเล่าเรื่องราวที่เป็นตำนาน เป็นที่มาของการทำบุญอุทิศให้ผู้ล่วงลับที่สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนา นั่นคือเรื่องราวของพระมหาโมคคัลลานะ อัครสาวกเบื้องซ้าย ผู้เป็นเลิศทางด้านมีฤทธิ์มาก ท่านลองจินตนาการตามนะคะ พระโมคคัลลานะ ท่านมีฤทธิ์เดชขนาดที่ว่า สามารถเดินทางไปยังนรก สวรรค์ หรือภพภูมิต่างๆ ได้ดั่งใจปรารถนา ด้วยความกตัญญู ท่านจึงปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะตามหาคุณแม่ของท่านที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อจะดูว่าท่านไปสู่สุคติอยู่ในภพภูมิที่หรือไม่ แต่สิ่งที่ท่านได้พบเจอกลับบีบคั้นหัวใจของผู้เป็นลูกอย่างที่สุดค่ะ ท่านได้เห็นมารดาของท่านไปเกิดอยู่ในเปรตวิสัย หรือที่เรียกว่าแดนเปรต สภาพของท่านนั้นทุกข์ทรมานแสนสาหัสเกินกว่าจินตนาการของเราจะไปถึงได้ ร่างกายผอมโซ หนังหุ้มกระดูก ปากเท่ารูเข็ม แต่มีท้องใหญ่เท่าภูเขา มีเปลวไฟลุกท่วมตัวอยู่ตลอดเวลา หิวโหยอย่างไม่มีที่สิ้นสุด พระโมคคัลลานะเห็นดังนั้น หัวใจก็แทบสลาย ด้วยความรักและฤทธิ์อำนาจที่มี ท่านจึงรีบนำอาหารทิพย์ไปป้อนให้มารดา แต่เรื่องน่าอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นค่ะ ทันทีที่อาหารนั้นจะเข้าปากของมารดา มันกลับลุกเป็นไฟขึ้นมาทันที ไม่สามารถกินได้เลย พระโมคคัลลานะถึงกับร่ำไห้ ท่านไม่เข้าใจเลยว่าทำไมฤทธิ์ของท่าน ซึ่งเป็นถึงพระอรหันต์ถึงไม่สามารถช่วยเหลือมารดาของตัวเองได้ ท่านจึงรีบกลับไปเข้าเฝ้าทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และนี่คือจุดสำคัญที่สุดค่ะ พระพุทธองค์ได้ตรัสชี้ทางสว่างว่า ดูก่อนโมคคัลลานะ กรรมของมารดาเธอนั้นเป็นกรรมหนัก กำลังแห่งเธอแต่ผู้เดียวมิอาจช่วยได้ แต่พระองค์ไม่ได้บอกว่าไม่มีหนทางนะคะ พระองค์ได้ทรงชี้แนะวิธีการอันทรงพลังที่สุด นั่นคือ เธอจงไปถวายทาน แด่หมู่สงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่ที่ได้จำพรรษาแล้ว และอุทิศส่วนบุญกุศลนั้นให้แก่มารดาของเธอ บุญนั้นจึงจะสำเร็จแก่เธอได้ พระโมคคัลลานะจึงได้ทำตามพุทธดำรัสนั้น ท่านได้จัดเตรียมภัตตาหารอันประณีต และนิมนต์พระสงฆ์จำนวนมากมารับถวายทาน และในขณะที่ท่านหลั่งน้ำอุทิศส่วนกุศล ปาฏิหาริย์ก็บังเกิดค่ะ แสงสว่างได้ปรากฏขึ้น มารดาของท่านได้หลุดพ้นจากเปรตวิสัยในทันที และได้ไปบังเกิดในสุคติภูมิ เรื่องราวนี้บอกอะไรเราคะ บอกให้เรารู้ว่าทำไมสังฆทานจึงมีอานิสงส์มหาศาล ทำไมถึงเป็นบุญที่สามารถส่งตรงถึงผู้ล่วงลับได้อย่างแน่นอน คำตอบก็คือ เพราะสังฆทานคือการทำบุญที่มีสงฆ์เป็นประธานค่ะ คำว่าสงฆ์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งนะคะ แต่หมายถึงหมู่แห่งสาวกของพระพุทธเจ้า ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผู้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา พระสงฆ์ท่านเปรียบเสมือนเนื้อนาบุญอันประเสริฐของโลก ลองนึกภาพตามนะคะ หากเรามีเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีที่สุด แต่เรานำไปหว่านบนลานหิน บนพื้นปูน ข้าวจะงอกงามได้ไหมคะ ก็คงไม่ได้ หรือได้ก็น้อยมาก แต่ถ้าเรานำเมล็ดพันธุ์เดียวกันนั้น ไปหว่านลงในผืนนาที่อุดมสมบูรณ์ มีดินดี มีน้ำชุ่มชื้น ผลผลิตที่ได้ย่อมงอกงามไพบูลย์อย่างแน่นอน ฉันใดก็ฉันนั้นค่ะ จิตที่เปี่ยมด้วยความกตัญญูของเรา คือเมล็ดพันธุ์ชั้นดี และหมู่พระสงฆ์ก็คือเนื้อนาบุญอันอุดมสมบูรณ์ผืนนั้น เมื่อเรานำศรัทธาของเราไปถวายแด่เนื้อนาบุญที่ดีที่สุด ผลบุญที่เกิดขึ้นจึงมีกำลังมหาศาล มากพอที่จะส่งไปถึงผู้ที่อยู่ในภพภูมิอื่นได้ มันไม่ใช่กำลังบุญของเราคนเดียว แต่มันคือการที่เราได้เชื่อมต่อกำลังบุญของเราเข้ากับพลังแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย โดยมีพระสงฆ์เป็นสะพานเชื่อมที่สำคัญที่สุด นี่คือเหตุผลที่พระพุทธองค์ทรงรับรองว่าการทำบุญกับสงฆ์แล้วอุทิศให้เป็นวิธีที่ส่งถึงผู้ล่วงลับได้โดยตรงและได้ผลแน่นอน ดังนั้นหากท่านต้องการทำบุญให้คุณพ่อคุณแม่ การถวายสังฆทานด้วยจิตที่เลื่อมใส ด้วยของที่บริสุทธิ์จึงเป็นบุญพื้นฐานที่เข้าถึงได้ง่าย และมีพลังยิ่งใหญ่อย่างที่เราคาดไม่ถึงเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้หลังจากที่เราได้ทราบถึงบุญจากการให้ทานภายนอก ที่เป็นการส่งเสบียง ส่งของทิพย์ไปให้ท่านแล้ว ยังมีบุญอีกระดับหนึ่งที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น เป็นบุญที่ไม่ได้เพียงแค่ช่วยเหลือ แต่เป็นการยกระดับจิตวิญญาณของท่านโดยตรง นั่นก็คือบุญประการที่สอง บุญแห่งการยกระดับจิตวิญญาณ ด้วยการปฏิบัติธรรมภาวนาของลูกหลานค่ะ หลายคนอาจจะหยุดคิดแล้วถามว่า เอ๊ะ เราปฏิบัติ เราภาวนา มันเป็นเรื่องของเราใช่ไหมเหรอ แล้วมันจะไปเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ที่ท่านจากไปแล้วได้อย่างไร นี่คือความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ การถวายสังฆทาน เปรียบเหมือนการที่เราส่งอาหาร ส่งเสื้อผ้า ส่งสิ่งของจำเป็นไปให้ท่าน เพื่อบรรเทาทุกข์ เพิ่มความสุขสบายให้ท่านในภพภูมินั้นๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆ และจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ แต่การปฏิบัติธรรมภาวนาของตัวเรา ผู้เป็นลูกหลาน แล้วอุทิศส่วนกุศลให้ท่าน มันเปรียบเสมือนการที่เราไม่ได้ส่งแค่อาหารไปให้ แต่เรากำลังส่งอาหารทิพย์ไปให้จิตวิญญาณของท่านโดยตรง เป็นการมอบแสงสว่าง มอบปัญญา มอบหนทางสู่ความสงบ เป็นการชี้ทางสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นไปอีก มันทำงานอย่างไร พูดให้เข้าใจง่ายๆนะคะ โดยปกติแล้วจิตใจของคนเรามักจะฟุ้งซ่าน ขุ่นมัวไปด้วยกิเลส ความโลภ ความโกรธ ความหลง กระแสจิตของเราจึงเหมือนน้ำที่ขุ่น หรือคลื่นวิทยุที่มีสัญญาณรบกวนตลอดเวลา การอุทิศบุญในสภาวะจิตแบบนั้น แม้จะได้บุญ แต่กำลังของบุญก็อาจจะถูกลดทอนลงไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ฝึกฝนจิตใจของเราด้วยการเจริญสติ การนั่งสมาธิ การวิปัสสนา จนจิตของเราเกิดความสงบ ตั้งมั่น สะอาด และบริสุทธิ์ผ่องใส ในขณะนั้นจิตของเราจะมีกำลังสูงมากค่ะ จิตที่สงบและบริสุทธิ์จะมีพลังงานที่ละเอียดอ่อนและทรงอานุภาพ เหมือนกับเราปรับคลื่นวิทยุให้ตรงช่อง สัญญาณจะคมชัด ไม่มีคลื่นแทรก เมื่อเราแผ่เมตตาหรืออุทิศส่วนกุศลในสภาวะที่จิตทรงพลังเช่นนี้ พลังบุญนั้นจะไม่ใช่แค่การแบ่งปันบุญธรรมดาดาอีกต่อไป แต่มันคือการส่งกระแสแห่งความบริสุทธิ์ ส่งคลื่นแห่งปัญญาไปยกระดับภูมิธรรม ไปชำระล้างความมืดมิดในจิตใจของท่านผู้ล่วงลับได้โดยตรง มันไม่ใช่แค่การช่วยเหลือ แต่มันคือการปลดปล่อย ไม่ใช่แค่การให้ แต่เป็นการชี้ทางสู่ความสว่าง หลายท่านที่ปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ แล้วอุทิศให้บุพการี มักจะเล่าประสบการณ์คล้ายๆกันว่า บางครั้งจะรู้สึกได้ถึงความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณที่สงบสุข บางคนอาจจะฝันเห็นท่านในสภาพที่ดีขึ้น ใบหน้าผ่องใส มาขอบคุณ หรือมาบอกว่าสบายดีแล้ว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่มันคือการตอบรับของกระแสบุญอันบริสุทธิ์ที่เราได้ส่งไปถึงท่านนั่นเอง ดังนั้น การสละเวลาวันละ สิบ นาที สิบห้า นาที หรือครึ่งชั่วโมง เพื่อนั่งสมาธิ กำหนดลมหายใจ ทำจิตใจให้สงบ แล้วตั้งจิตอุทิศบุญกุศลที่เกิดจากความสงบนั้น ให้แก่คุณพ่อคุณแม่ผู้ล่วงลับ นี่คือของขวัญล้ำค่าที่ไม่มีอะไรในโลกเทียบได้ เป็นการแสดงความกตัญญูในระดับที่ลึกซึ้งที่สุด คือการมอบหนทางแห่งการพ้นทุกข์ ให้กับดวงวิญญาณอันเป็นที่รักของเราค่ะ และมาถึงบุญประการสุดท้ายค่ะ เป็นบุญที่หลายคนอาจจะทำอยู่เป็นประจำ แต่กลับไม่เคยตระหนักถึงพลังอันมหาศาลที่ซ่อนอยู่ เป็นทางเลือกที่คนส่วนใหญ่เข้าถึงได้ง่ายที่สุด แต่มีพลังลึกล้ำอย่างไม่น่าเชื่อ นั่นคือบุญประการที่สาม บุญแห่งพลังพุทธานุภาพ จากการสวดมนต์บทสำคัญที่มีอานุภาพสูงค่ะ ใช่แล้วค่ะ การสวดมนต์ที่เราทำกันนี่แหละค่ะ คือหนึ่งในบุญใหญ่ที่ทรงพลังอย่างยิ่ง แต่หัวใจสำคัญของมันไม่ได้อยู่ที่การท่องจำให้คล่องปากเท่านั้นนะคะ หลายคนสวดมนต์ไป แต่ใจกลับล่องลอยไปคิดเรื่องอื่น สวดเหมือนนกแก้วนกขุนทอง แบบนั้นอานิสงส์ที่ได้ก็อาจจะน้อยลงไปมาก แต่ถ้าเราเข้าใจถึงแก่นแท้ของมัน การสวดมนต์ทุกครั้งจะกลายเป็นการสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ ที่สามารถส่งตรงไปถึงคนที่เรารักได้ ความสำคัญของการสวดมนต์อยู่ที่การตั้งจิตค่ะ จิตที่เปี่ยมด้วยความศรัทธาต่อคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า และพระสังฆเจ้า จิตที่เปี่ยมด้วยความเมตตา ปรารถนาดีอย่างแท้จริง ที่จะส่งความสุขความสว่างนี้ไปให้แก่ผู้ล่วงลับ เมื่อเราสวดมนต์ โดยเฉพาะบทสวดที่มีอานุภาพสูง อย่างเช่น พระคาถาชินบัญชรของสมเด็จพระพุทธเจ้า โตพรหมรังสี หรือแม้แต่บทสวดพื้นฐาน อย่างบทพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ อิติปิโส บทสวดเหล่านี้ไม่ใช่แค่ถ้อยคำธรรมดานะคะ แต่มันคือการประมวลคุณความดีอันยิ่งใหญ่ไพศาลของพระพุทธองค์ และพระอริยสงฆ์เจ้า ทุกตัวอักษร ทุกถ้อยคำ ได้รับการอธิษฐานจิต และแฝงด้วยด้วยพุทธานุภาพ หรือพลังอันศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธองค์อยู่ภายใน เมื่อเราสวดมนต์ด้วยจิตที่สงบ ด้วยความเคารพ และด้วยความตั้งใจจริง จิตของเราจะเชื่อมต่อกับพลังพุทธานุภาพนั้น มันจะทำให้เกิดเป็นกระแสพลังงานบริสุทธิ์ขึ้นรอบตัวเรา กระแสพลังงานนี้ละเอียดอ่อน แต่ทรงพลังมากพอที่จะสามารถเดินทางข้ามภพภูมิ ส่งตรงไปถึงดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับได้ พลังแห่งพระพุทธมนต์เหล่านี้จะเข้าไปช่วยปัดเป่าพลังงานที่ไม่ดี หรือเศษกรรมบางอย่างที่เกาะกุมดวงจิตของท่านอยู่ ช่วยทำให้จิตของท่านที่อาจจะเศร้าหมองหรือเคว้งคว้าง ให้กลับมามีความสว่าง มีความผ่องใส และมีกำลังใจที่จะไปสู่สุคติภูมิได้ง่ายขึ้น มันคือการส่งสัญญาณแห่งความรักและความปรารถนาดีในรูปแบบของคลื่นพลังงานศักดิ์สิทธิ์ เป็นสัญญาณที่พวกท่านสามารถรับรู้และสัมผัสได้ แม้ว่าจะอยู่ในภพภูมิที่แตกต่างจากเราก็ตาม ดังนั้นอย่ามองข้ามการสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืนนะคะ เพียงแค่เราตั้งใจสวด น้อมระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย แล้วกล่าวคำอุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่อคุณแม่ ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยรัก พลังบุญนั้นจะเดินทางไปถึงท่านในทุกค่ำคืนอย่างแน่นอนค่ะ และท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสังฆทานอันบริสุทธิ์ ที่เป็นการเชื่อมบุญของเราเข้ากับเนื้อนาบุญอันยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการภาวนาอันลึกซึ้ง ที่เป็นการยกระดับจิตวิญญาณของท่าน ด้วยพลังจิตอันบริสุทธิ์ของเรา หรือจะเป็นพลังพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ ที่เป็นการส่งกระแสแห่งความสว่างไปคุ้มครองปกป้องท่าน แต่ณจุดนี้อาจมีคำถามสำคัญผุดขึ้นในใจของหลายท่านว่า แล้วถ้าคุณพ่อคุณแม่ของเราท่านไปเกิดใหม่แล้วล่ะ ท่านไม่ได้อยู่ในภพภูมิที่รอรับส่วนบุญแล้ว บุญที่เราทำทั้งหมดนี้จะสูญเปล่าหรือไม่ จะส่งไปถึงท่านได้อย่างไร นี่คือคำถามที่ยอดเยี่ยม และเป็นความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยค่ะ พระพุทธศาสนาได้ให้คำตอบที่น่าอัศจรรย์ใจไว้ว่า บุญนั้นไม่เคยสูญเปล่า และยังคงส่งถึงท่านได้เสมอ แต่ผ่านกลไกที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคิด ใช้เสียงผู้หญิง เล่าเรื่องธรรมะ Storytelling น้ำเสียงเป็นมิตร นุ่มนวล หัวใจสำคัญของเรื่องนี้เรียกว่า อนุโมทนามัย หรือบุญที่สำเร็จได้ด้วยการอนุโมทนาค่ะ ลองจินตนาการตามแบบนี้นะคะ บุญที่เราอุทิศไปนั้นไม่ได้เหมือนการส่งพัสดุ ที่ถ้าผู้รับไม่อยู่บ้านก็จะไม่มีใครได้รับ แต่บุญนั้นเปรียบเสมือนการกระจายเสียงประกาศความดีออกไปทั่วทุกภพภูมิด้วยพลังจิตของเรา เมื่อเราทำบุญใหญ่ เช่น ถวายสังฆทาน ปฏิบัติภาวนา หรือสวดมนต์ด้วยจิตที่ตั้งมั่น แล้วเปล่งวาจา หรือตั้งจิตอุทิศไปว่า ขอบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่คุณพ่อคุณแม่ ในขณะนั้น กระแสบุญจะถูกส่งออกไป จะมีเหล่าเทพยดา หรือเทวดาประจำตัวของท่านผู้ล่วงลับ หรือแม้แต่ดวงวิญญาณอื่น ๆ ที่รับรู้ได้ ทำหน้าที่เสมือนบุรุษไปรษณีย์ทิพย์ไปแจ้งข่าวนี้แก่ดวงวิญญาณของท่าน เมื่อดวงวิญญาณของท่านไม่ว่าจะอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม ได้รับทราบว่าลูกของเรากำลังทำความดีที่ยิ่งใหญ่ และนึกถึงเราอยู่ จิตของท่านจะเกิดความปีติยินดี เกิดความชื่นใจ เกิดความซาบซึ้งในความรักและความกตัญญูของเรา วินาทีที่จิตของท่านเกิดความรู้สึกปีติยินดีในบุญกุศลที่เราทำนั้น จิตของท่านจะกลายเป็นกุศลจิตในทันที และกุศลจิตที่เกิดขึ้นในใจของท่านเองนี่แหละค่ะ คือผลบุญที่ท่านได้รับไปเต็มๆ พูดง่ายๆก็คือ เราไม่ได้ยื่นบุญใส่มือท่าน แต่เรากำลังสร้างเหตุให้ท่านได้สร้างบุญของท่านเองด้วยการอนุโมทนา นี่คือกลไกอันชาญฉลาดแห่งกรรม แม้ท่านจะไปเกิดใหม่แล้ว ไม่ว่าจะเกิดเป็นมนุษย์ เป็นเทวดา หรือแม้แต่เป็นสัตว์ในภพภูมิอื่น กระแสแห่งความรักและบุญกุศลที่เราส่งไปนี้ ก็จะยังคงเชื่อมโยงถึงสายใยแห่งกรรมที่ผูกพันกันอยู่ มันอาจจะไปช่วยให้ชีวิตในภพใหม่ของท่าน พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีอุปสรรคน้อยลง หรือมีโอกาสได้เข้าใกล้พระพุทธศาสนามากขึ้น ความรักที่บริสุทธิ์ของลูกไม่เคยเดินทางไปสูญเปล่าอย่างแน่นอนค่ะ ดังนั้นขอให้ทุกท่านมั่นใจได้เลยว่า ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใด การกระทำของเราที่เปี่ยมด้วยความกตัญญูนี้ จะเป็นดั่งแสงสว่างที่ส่องทาง และเป็นดั่งสายลมที่คอยพยุงท่านอยู่เสมอ บุญทั้งสามประการนี้ ล้วนมีจุดร่วมเดียวกันที่เป็นหัวใจ และเป็นเคล็ดลับที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือ ความรักอันบริสุทธิ์ และความตั้งใจจริงของเราผู้เป็นลูกหลานนั่นเองค่ะ นี่คือความจริงที่หลายคนอาจมองข้ามไป บุญเหล่านี้ไม่ใช่แค่พิธีกรรมภายนอก ไม่ใช่แค่การกระทำเพื่อให้เราสบายใจ แต่มันคือการสร้างสะพานเชื่อมที่มองไม่เห็น ระหว่างภพภูมิของเรากับภพภูมิของท่าน พลังแห่งความกตัญญูที่ออกจากหัวใจของเรา เมื่อประกอบกับการกระทำบุญที่ถูกวิธี มันจะกลายเป็นพลังงานที่สามารถเปลี่ยนสภาพการดำรงอยู่ของพ่อแม่ที่จากไปให้ดีขึ้นได้จริงๆ ความจริงก็คือ บุญที่คุณทำด้วยจิตที่เปี่ยมล้นด้วยความรัก ความคิดถึงอย่างสุดหัวใจนั้น คือของขวัญล้ำค่าที่สุดที่เงินทองหาซื้อไม่ได้ เป็นของขวัญที่จะส่งตรงถึงมือของท่าน และอาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะปลดปล่อยท่านจากความทุกข์ทรมาน และสร้างความสุขสงบให้แก่ดวงวิญญาณของท่านได้อย่างที่เราอาจคาดไม่ถึงเลยค่ะ ดังนั้น หากวันนี้คุณกำลังมองหาวิธีที่จะแสดงความรัก ความกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ผู้ล่วงลับ มั่นใจได้เลยนะคะว่า สามบุญใหญ่นี้คือคำตอบที่คุณตามหา อย่าปล่อยให้ความรักกลายเป็นเพียงความทรงจำที่อยู่ในใจ แต่จงเปลี่ยนมันให้เป็นพลังบุญที่มีอยู่จริง และส่งไปถึงท่านได้โดยตรง คุณเห็นด้วยไหมคะ ว่าความรักที่สามารถส่งข้ามภพภูมิได้จริงนั้น มันยิ่งใหญ่และน่าอัศจรรย์แค่ไหน ลองบอกเล่าความคิดเห็นหรือประสบการณ์ของคุณในช่องความคิดเห็นด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะปัญญาคลังความรู้พุทธของเราเอาไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ